อัสสลามุอะลัยกุมค่ะที่รอมฎอนที่รักของเราจะมาถึงนะคะ
ก่อน
วันนี้เพื่อนๆก็นัดเจอกันร้านแอบยำนัวเก้าหม้อก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลาลตามไปดูกันค่ะว่าวันนี้เรากินอะไรกันบ้างนะคะเมนูทั้งหมดที่เราสั่งกันมาวันนี้นะคะ
ที่ เดี๋ยวค่ะ อันนี้
มีทั้งจิ้มจุ่มทั้งยำ
มี
มีทั้งส้มตำแล้วก็มีทั้งย่างเนย และก็มีก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นจิ้มจุ่มเซตทะเลนะคะก็อันนี้เพื่อนๆบอกว่าเป็นน้ำซูกัสปั่นที่กินแล้วสดชื่นมากๆ
แล้ว
อันนี้จะเป็นย่างเนยที่เนยมาแบบน่ารักมากๆ ก็คือนำเนยลงไปบนกระทะจากนั้นก็ใช้เป็นเนื้อนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อโหนกที่อมชมพูแบบนี้เลยนำไปย่างบนเนยกลิ่นหอม
แบบ ค่ะ
หอมละมุนมากๆ และพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด บอกเลยว่าอร่อย อันนี้จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะ เราสั่งไป 2 แบบนะก็คือย่างกันแบบหอมๆบนเนยกระทะแบบนี้เลยค่ะ
ก็
ต่อไปนะคะก็จะเป็นยำไก่ยอไข่แดงค่ะ บอกเลยว่ายำที่นี่ก็คือรสเด็ดมากๆ เข้มข้น ถัดไปก็เป็นเมนูส้มตำค่ะ แล้วก็เป็นไก่ทอดก็มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยละ
แล้ว
25 บาทค่ะเพื่อนๆนี่เขาบอกว่าอร่อยดูจากการกินแล้วนะคะ
คน อร่อย
เราสามารถที่จะเลือกเส้นเลือกเนื้อสัตว์ที่เราจะใส่ได้นะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
ถ้วย 25 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็นี้ก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่เรามาทานกันในวันนี้นะคะ
ใครอยากจะมาลองทานก็ตามมาได้นะคะ
ในช่วงเดือนรอมฎอนร้านจะไม่ได้มีขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แต่เมนูอื่นๆก็คือเปิดขายตามปกติตั้งแต่บ่าย3โมงนะคะ
ตั้ง
จนถึง3ทุ่มครึ่งนะคะ ของทุกวันเลยพิกัดร้านอยู่พัฒนาการ
ที่
69 นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ